Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์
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 เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ What the Health เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
และคุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังยังอยู่กับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโรงพยาบาลสมิติเวชระมนคนสวยค่ะ
ค่ะ กับคิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะพูดคุยกันเป็นเรื่องลับที่จะไม่ลับอีกต่อไป
เราจะเอาความสวยของน้องมาคุยกันเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่ เราจะเอา My Girl ของเราขึ้นมาค่ะ
My girls <laughs> My girl
My Girl เราเรียกว่า My Girl นะน่ารักคิ้วๆเราจะเรียกว่า
น่ารักน่ารักดีโอเค
เราจะพยายามทำ My Girl ของเราให้กลับไปสู่ในวัย baby baby
โอ้ กับ EP นี้นะคะ ในหัวข้อย้อนวัยให้น้องสาวค่ะ
ว้าแต่ทีนี้ค่ะพี่ขิม เราจะไม่สามารถพูดได้ด้วยตัวเอง <laughs> ว่าเราจะย้อนวัยน้องสาวเรายัง่ไง
ใช ใช่
อ่ะวันนี้เราจะคุยกับใครคะ
ค่ะ เราอยู่กับนายแพทย์วีรวัฒน์ ติรนันท์มงคลนะคะ ศัลยแพทย์ชำนาญการด้านศัลยกรรมตกแต่งค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่รับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอค่ะ คุณหมอคะหนูเรียกคุณหมอสั้นๆว่าอะไรดีคะ
สวัสดี เรียกหมอวีก็ได้ครับ
คุณหมอว
คุณหมอวี
คีรับ
คุณหมอคะถามก่อนเลยค่ะว่า My Girl อะค่ะ My Girl เนี่ย
ค่ะ
จริงๆเราใช้ชีวิตอยู่กับเขาตลอดไปเลยก็ได้ ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้จริงเหรอคะ
อ๋อ อันนี้ก็อยู่ที่ ว่าเขามีปัญหาหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติให้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะพึงพอใจอันนั้น อย่างเช่นรูปร่างหน้าตาเราเราอาจจะไม่ชอบตาเราไม่ชอบจมูกเรา ส่วนนั้นก็เป็นส่วนของเราซึ่งเรามีสิทธิ์ตัดสินใจว่าเราชอบหรือไม่ชอบด้วย
ถูก
นะครับ
อืมฮึ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ปัญหาที่เกิดจากตรงเนี้ยมันมีอยู่หลายๆส่วนเหมือนกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือแบ่งง่ายๆเป็น3อย่าง อันหนึ่งก็คือเรื่องของฟังก์ชัน นะครับ ในอันที่2ก็คือเรื่องของ symptom ว่ามีอาการอะไรไหม อันสุดท้ายก็คือเรื่องของความสวยงาม
ค่ะ
นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันนั้นง่ายๆเลยครับ เรื่องการแต่งกาย เรื่องการมีกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่ากิจกรรมที่เปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็ตาม ถ้ามันมีปัญหา
ค่ะ
มันมีทางแก้ไข
อืม
นะครับ ในเรื่องของอาการเช่น บางคนเนี่ยมันจะมีการเจ็บ การคัน อาการมีกลิ่น อย่างเนี้ยก็เป็นปัญหาอีก ซึ่งเราสามารถจะแก้ไขได้ด้วยการทั้งผ่าตัดและไม่ผ่าตัดนะครับ
อ๋อ
อันสุดท้ายเรื่องของความสวยงามก็อีกนะครับ บางคนอย่างของเราเป็นแบบนี้ เอ้ย บางคนบอก เอ๊ะ ของฉันปกติหรือเปล่า บางคนไม่รู้ด้วยนะครับว่าอย่างนี้ปกติไม่ปกติ
ใช่
นะครับ
เป็นไปได้ค่ะ
ทีเนี้ย ใช่ ทีเนี้ยในแง่ของความสวยงามเนี่ย มันก็ คนเรามักจะเอาความสวยงามไปเทียบกับความสวยงามใน อุดมคติ
อือฮึค่ะ
เขาเรียก concept of beauty ใช่ไหมครับ เช่น อย่างคนหน้าตาแบบเนี้ยต้องมีการวัดสัดส่วนว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้สวยนะครับ แต่อวัยวะจุดซ่อนเร้นหรือว่า my girl เนี่ยแต่ละคนก็แต่ละแบบไม่อยากให้ใครดูด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
บางทีก็อาจจะต้องแอบไปดูจากสื่อต่างๆแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็มาพิจารณาดูว่าของเราเนี่ยเราพอใจไม่พอใจยังไงนะครับ
อืมอือฮึ
จริงๆมันก็มีเขาเรียกว่ารายละเอียดเรื่อง concept of beauty อะฮะไม่รู้ว่าพอจะพูดได้ไหม เดี๋ยวลองเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน
ได้ค่ะ
นะครับ เช่น เราจะแบ่งเป็นว่ารูปร่างเป็นยังไง สีเป็นยังไง แล้วก็ผิวพรรณตรงนั้นเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับ รูปร่างนี่เราก็จะดูใหญ่ๆ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนด้านแคมนอกกับส่วนด้านแคมใน
ค่ะ
ถ้าเป็นในภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า
ค่ะ
labia นะครับ เป็น labia major กับ labia minor นะครับ ในส่วนของแคมนอกเนี่ยที่สวยงามก็คือว่าดูเรื่องของขนาดว่ามันจะมีความใหญ่พอดีที่จะคลุมส่วนในได้มิดไหม นะครับ แล้วก็มีความกระชับนูนตึงพอดีที่ไม่นูนจนเกินไปด้วย แล้วก็ไม่แห้งหย่อนจนเกินไป
อืม
นะครับใน
เหี่ยวอะเนาะคุณหมอเราก็พูดตรงๆอะใช่ไหมใช่ไหมเออเราก็พูดตรงๆแหละคำตรงๆมันคือเหี่ยวแหละเนาะเออ
ใช่ <laughs> ใช่ๆเพราะบางคนตึงนูนเกินไปบางคนเหี่ยวเกินไป
ใช่ใช่
นะครับนะ
อืมอือฮึ
หรือส่วนแคมในเนี่ยก็คงต้องจะรูปร่างที่ว่าพอดีพอดีนะฮะไม่ยื่นย้วยออกมามากเกินไป
อืม
นะครับโดยเฉพาะเวลาที่เรายืนหุบขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรจะยื่นย้วยเยอะเกินออกมา
เห็นอะไรอย่างนี้อ่า
ใช นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่คนก็ไม่ค่อยกล้าพูดกันก็คือว่าส่วนหนังหุ้มปลายของจุดรับความรู้สึก
ค่ะ
นะครับตรงนั้นเนี่ยบางคนมันก็ เปิดมากเกินไปเดินแล้วก็เสียดสีหรือบางคนปิดมากเกินไป
อืม
ทำให้ไม่ค่อยมีความรู้สึก
อื
ก็เป็นไปได้อีกนะครับ
ม
ในเรื่องของสีเนี่ยส่วน labia major คือแคมนอกเนี่ยก็ควรจะมีสีที่มัน เข้ากันได้กับสีธรรมชาติของสีผิวเรา
ค่ะ
ไม่ควรจะเข้มหรือว่าคล้ำจนเกินไปนะครับส่วนข้างในก็ควรจะมีสีอมชมพูดูแล้วก็สวยงามเป็นเหมือนกับเป็น
คิ้วๆอะเนาะเออ
คิ้วๆเด็กๆน้อยๆอะไรอย่าง
น้องน่าร
<laughs> ใ
เงี้ย
ัก
ช่ใช่
นะครับผิวหนังเองเนี่ยก็ คนสมัยนี้ก็นิยมตกแต่งใช่ไหมครับก็ควรจะเรียบเนียนไม่เห็นเป็นรอยเหมือนเป็นหนังไก่นะครับหรือว่าไม่ควรจะมีรอยยับย่นจนคล้ายๆเหมือนอัณฑะผู้ชายอย่างเงี้ย
ค่ะ
อื
นะครับนะ
ม
แล้วก็สุดท้ายเลยก็เรื่องขนที่ปกคลุมก็แล้วแต่สไตล์ใครอยากจะจัดการยังไงก็เขาก็ควรจะเรียบร้อยสวยงาม
อ่าก็ไปจัดการได้แหละมีตั้งหลายรูปแบบเนาะให้คุณเลือกนะคะใน
นะครับ ใช่ใช่
อืม
เรื่องของผมเส้นผม <laughs> เส้นผมของ
อ่า
เส้นผมข้างล่าง
ไมเคิล
ใช่ทีนี้อะไรก็ตามที่ตรงตาม
ค่ะ
ideal หรือไม่ตรงตาม ideal เนี่ยเราก็สามารถพิจารณาได้ว่าเฮ้ยความต้องการเราเป็นไงความพึงพอใจของเราไงแก้ไขได้นะครับ
ค่ะ
อืม
คุณหมอหนูขอนอกเรื่องนิดนึงหนูอยากรู้มากเลยคือจุดตรงนั้นเนี่ยหนูไม่เข้าใจมันเป็นจุดที่ไม่ได้โดนแดด
อืม ครับ
ไม่ได้โดนอะไรเลยอะเราใส่ปกปิดไว้ตลอดเวลาทำไมถึงมีสีคล้ำขึ้น
ครับ ใช่ อ๋อมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น จุดที่ ตำแหน่งของเม็ดสีเนี่ยไปเกิดจุดตรงนั้นตาม ฮอร์โมนเพศมันจะเป็นอวัยวะที่ตอบสนองต่อฮอร์โมนทางเพศนะครับก็เป็นทั้งสองเพศเลยทั้งชายทั้งหญิงนะครับเช่นตำแหน่งของลานรอบหัวนม
อือฮึ
ใช่ไหมครับตำแหน่งของอวัยวะเพศ นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ
อื
อืม
ม
นั้นเป็นไปได้ไหมหนูถามเลยนะนี่หนูก็ไม่อายกับคุณผู้ฟังมากนี่ก็เปิดเผยมากนะเป็นผู้หญิงที่เปิดเผยมากเลยหนูเป็นผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้ง
อือฮึ
ฮะอะฮะอะฮะ
<laughs> สวยๆหนูมีโอกาสจะให้น้องหนูเป็นสีชมพูคิ้วๆได้ไหมคะ
ก็อย่างนี้ครับคือ อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้มันเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนนอกกับส่วนใน
ค่ะ
ส่วนนอกเนี่ยเป็นสีชมพูก็คงจะแปลกมันจะไม่เหมือนกับสีผิวเรา
อ
อ่
ถูกไหมครับมันก็ควรจะ
ืม
า
เป็นสีผิวเรานั่นแหละแต่จะเข้มกว่านิดหน่อยแต่ไม่ควรจะคล้ำจนเกินไป
ค่ะ
นะครับส่วนข้างในเนี่ยมันก็จะมีส่วนข้างในที่ลึกๆกับส่วนข้างในที่ออกมาปลายๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนข้างในลึกๆส่วนใหญ่จะเป็นสีชมพูกันอยู่แล้วตามผิวเนื้อภายในนะครับส่วนสีคล้ำที่มันยื่นออกมาภายนอกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบจริงๆมันสามารถตกแต่งออกไปได้
อื
อ๋อ
นะครับ
มก็คือทำได้แหละแต่หมายความว่าถ้าเกิดนับเป็นด้านนอกเนาะด้านนอกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สีผิวโดดให้ตามสี
ครับ ฮะ
อืมอือฮึ
ผิวตามยึดตามสีผิวเราเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
เออใช่
คงไม่ใช่แบบเปิดออกมาโอ้โหหลงจงหลงจงงั้นเนาะเหมือน
อย่างงาทาคารามาอย่าง
อืม
เราไม่
เงี้ยเหรอ <laughs> สี
เหมือนอารมณ์
<laughs>
แบบชมพูชมพู
ที่ ต้องนึกแบบนี้คุณผู้ฟังนึกเหมือนเวลาที่เรานุ่งบิกินี่แล้วเราเล่นน้ำทะเลแล้ว
อืม
ฮะ
เวลาเราโดนแดด burn อะเวลาเราถอดออกมามันจะเป็นรอยเราจะไม่สามารถทำให้น้องเราเป็นแบบนั้นได้เนาะในการตกแต่งที่จะเห็นมาเปิดออกมาสีผิวแบบนี้เปิดมาน้องขาวจั๊วเลยอันนี้ก็จะดูแปล
อ่า <laughs>
กๆอะไร
<laughs> แปลกไป
ฮะ
อย่างเงี้ยเนาะ My girl ทำไม
ฮะ
your girl แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้ววิธีล่ะคะอาจารย์มีวิธีใดบ้างในการจะดูแลผิวสีของน้องเนี่ยค่ะ
ใช่ สีของน้องนี่ส่วนใหญ่เราก็ใช้เรื่องถ้าเป็นภายนอกนะครับเราก็จะพูดในเรื่องของ skin texture กับ color ของเขานะครับซึ่งเลเซอร์ปัจจุบันเนี่ยช่วยได้นะครับช่วยให้ดูเรียบเนียนนะครับแล้วก็ช่วยให้ดูสีเนี่ยออกในแนวทางที่เราต้องการได้นะครับส่วนด้านในเนี่ยก็คือว่าถ้าเราไม่ชอบให้เขามีสีคล้ำที่มันดูแล้วไม่
อืม
cute นะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถเล็มตกแต่งได้
<laughs>
อ๋อไม่เจ็บใช่ไหมคุณหมอพอเขาใช้คำว่าเล็มนี่หมายถึงเอากรรไกรไปตัดเนาะความรู้สึ
เล็ม เออเหมือนผมอย่างเงี้ยเนาะผมหน้าม้าเล็มๆอย่างเงี้ย
กมันจะ
อา
ความรู้สึกมันจะได้ยินเสียงดังกรึ๊บ
เราก็มีวิธีการนะครับเราก็สามารถที่จะให้ยานะครับให้ผ่อนคลายหรือว่ายานอนหลับอ่อนๆนะครับแล้วก็เราก็มีเทคนิคการให้ยาชาซึ่งเหมาะสมนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เราอาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น โอเคจุดตรงนี้มัน sensitive นะฮะแต่ว่าการให้ยาชามันก็จะต้อง work แน่นอนแล้วก็เรามีเทคนิคที่ทำให้มันเจ็บน้อยที่สุดนะครับค่อยๆไล่ๆๆไปทำได้ครับ
อืม อื ม
อ๋อก็คือเทคนิคการฉีดยาชาเนาะ
ใช
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าจิ้มเอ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 าอย่างงี้ไม่ใช่อาจารย์จะมีวิธีการ
่ อื มน่าหวาดเสียวเนาะ
<laughs> มันคนละอารมณ์นะโดนจิ้มด้วยเข็มเนี่ย
<laughs> แล้วเลเซอร์ล่ะคะอาจารย์ก่อนทำเลเซอร์ก็คือต้องมีใช้ยาชาเหมือนกันไหมคะอ๋อป้ายยาชาอืมโอ
เอามีการป้ายยาชาได้ครับ อืม
งั้นหนูถามแบบนี้ค่ะหนูถามเรื่องความเชื่อก่อน
เค
ถ้าเขาเชื่อกันว่าเขานะเขาอีกแล้วเขาอยากจะรู้จริงๆ
เขาเป็นใครอ่
เข้าเป็นใคร
เขาเป็นใครเขาเชื่อกันว่าคนที่มีลูกแล้วเนี่ยการคลอดลูกด้วยธรรมชาติเนี่ยทำให้น้องสาวพังและไม่สวย
ะ ไว้ตายแล้ว
พี่
นั่ง
อืม
ขิมอย่าตกใจพี่ขิมคลอดธรรมชาติหรือเปล่า
หนีบเลยทีเดียว นั่งหนีบเลยทีเดียวคลอดธรรมชาติมันสองคนละค่ะ
<laughs> อาจารย์คะอันนี้จริงไหมคะที่จะทำให้ไม่สวยแล้วก็ไม่กระชับด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ฮะสาเหตุของการที่เขาไม่สวยไม่กระชับเนี่ยจริงๆมันก็มีหลายหลายแบบนะครับหลายสาเหตุนะครับ การที่เราตั้งครรภ์เนี่ยก็มีส่วนค่อนข้างมากเหมือนกันเพราะว่าฮอร์โมนที่อยู่ในระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยเขาจะเตรียมพร้อมให้อวัยวะส่วนนี้มันขยาย
อื
นะครับยืดออกรวมทั้งสีก็จะเข้มขึ้นด้วยนะครับเพื่อ
ม
อืม
เตรียมพร้อมสำหรับการคลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนที่เกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยมีผลทำให้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับ การคลอดก็มีส่วนเหมือนกันเพราะว่าเนื้อก็จะถูกยืดขยายค่อนข้างมากนะครับแล้วก็การคลอดเนี่ยบางครั้งเนี่ย การคลอดธรรมชาติเนี่ยเราต้องมีการตัดด้วยเพื่อให้ช่องเขากว้างขึ้นเพื่อให้น้องออกมานะครับแล้วก็มีการเย็บมีการอะไรด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลต่อรูปทรงของบริเวณนี้ได้เหมือนกันบางคนคลอดธรรมชาติแบบฉุกเฉินอย่างเงี้ยไม่ทันตัดแล้วน้องออก
ค่ะ อืม
อืม
มาอย่างรวดเร็วก็มีการฉีกขาด
อืม
อ
อื
นะครับก็จะ
ม
ืม
เกิดทำให้มีผลต่อรูปทรงของบริเวณนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเว้นเท่าไหร่คุณหมอเราถึงจะกลับมาทำให้แบบ
ถึงจะมาซ่อม
ให้กลับมาเป็น my girl ที่แบบ cute
อา
ได้อะค่ะ
ก็มีหลายปัจจัยที่เราต้องพิจารณาครับอันที่1ก็คือว่าโอเคล่ะร่างกายเรากลับมาเหมือนเดิมก่อนคลอดแล้ว
ค่ะ
เช่นว่าน้ำหนักกลับมาใกล้เคียงปกติแล้วนะครับอวัยวะต่างๆนี่มันยุบลงน้ำหนักตัวเรากลับเข้าที่แล้วนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องมีภาระที่ต้องดูแลน้องอย่างเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยนะครับส่วน
อืม
อืม
ใหญ่ก็สักประมาณปีหนึ่ง นะครับถ้าอยากทำจริงๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือว่าอนาคตอยากจะมีน้องอีกหรือเปล่าในระยะใกล้ๆ
อ๋
อ
อ
อ
๋อ
า
ก็คือต้องมี
นะครับ
ถ้ามีก็ใส่
ให้ครบก่อนแล้วก็ค่อยมาทำอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดว่าเรา plan ว่าอีก3ปีเราถึงจะมีแต่ว่าตรงนี้เรารู้สึกว่าเราอุ๊ยดูแล้วเราอึดอัดน่ะ
มันไม่สบายใจ
อืมอ่าฮะ
เราอยากจะแต่งก่อนก็ได้ครับก็ได้นะครับแต่ว่าพอระหว่างตั้งครรภ์เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ก็อาจจะน้อยกว่าครั้งเก่าเพราะว่าเนื้อเยื่อบางส่วนมันถูกตกแต่งไปเยอะแล้ว
ก็ได้ อื
อ๋อ
ครับ
มอือฮึ
ก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ฟังเลยคุณผู้ฟังก็เลือกเอาเนาะบางคนก็อยาก่มีลูกแบบติดๆกันเพราะเขาก็เชื่อ
ใช
ใช่
ว่าจะเลี้ยงทีเดียวเหนื่อยทีเดียวอ่ะ
อืม
ฮะ
ก็มีให้เสร็จก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มาทำแต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าโอ้โหขอให้โตก่อนคนนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมีใหม่เราก็ไปทำก่อนก็ได้เพื่อความสบายใจของเรา
เราค่อยทำก็ได้อืม
ใช
ของเราอ่ะถึงใครจะไม่เห็นเราก็
่
จริง
เห็นพี่ขิมเอาจริง
ก็คือ เอาที่ตัวเองชอบว่าจะจัดการยังไงดี
เนาะมัน ใช่มันคือความสบายใจแหละเนาะเรื่องของเรื่องนะคะทีนี้ถามคุณหมอต่อค่ะว่าแล้วมีข้อกำหนดเรื่องอายุไหมว่าต้องอายุเท่าไหร่เราถึงจะแบบ
ค่ะ อืม
ทำ
อืม
เราถึงจะแบบยังทำน้องสาวได้หรืออายุเท่านี้แล้วทำไม่ได้แล้วอะค่ะเพราะว่ามันดึงกลับมายังไงก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้อ่ะ
อา ก็จริงๆเราไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวนะครับอันเนี้ยอยู่ที่ความพึงพอใจแต่ส่วนใหญ่คนที่จะมาขอปรึกษาทำเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ขึ้นไป
ค่ะ
พูดอย่างนี้ดีกว่าวัยเจริญพันธุ์ขึ้นไปหรือบางคนมาขอทำก่อนแต่งงานด้วยซ้ำไป
อ
อ
นะครับเพืราะว่า
ืม
ม
จริงๆส่วนเนี้ยที่เขามีความไม่สวยงามเนี่ย ส่วนมากนะครับเกิดโดยธรรมชาติ
ค่ะ
เป็นกันตั้งแต่เด็กๆแหละ รู้สึกว่าเอ้ยมีอะไรยื่นๆออกมาแล้วพอโตขึ้นเอ้ยมันยื่นขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งๆที่เราไม่ได้ไปทำอะไรเขา
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความเชื่อผิดๆอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยคนที่มีแบบเนี้ย อุ๊ยน่าจะมีอะไรมาเยอะแล้วนะ
อ
อ่าจริง
อะไรแบบเนี้ย
ื
จริง
ม
ซึ่งอันนี้
น่าจะผ่านมาเยอะอะผ่านสนามรบมาเยอะอะไร
อ่า
แต่มันคือความเชื่อใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ย ใช่
เป็นความจริงซึ่งยังไม่เป็นความจริงนะ
อาจารย์
ค่ะ
คนที่มีปัญหาพวกเนี้ย
อืม
60-70% เลยเป็นเองตามธรรมชาติ
อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าคนที่มีปัญหาเหล่าเนี้ยเกิดความ
ืม
ไม่สบายใจมีความกลั
อ่า
ไม่มั่นใจอืม
ว ไม่มั่นใจการจะมีแฟนการจะแต่งงานก็เกิดความอึดอัดไม่สบายใจซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาซึ่ง
อือฮึ
คนเก็บไว้นะครับไม่กล้าพูดไม่กล้าออกมาปรึกษาแต่จริงๆเป็นปัญหาที่เยอะ
ค่ะ
พบมากพบบ่อยแต่ว่าไม่กล้าออกมาพูดซึ่งจริงๆ
อืม
มันสามารถแก้ไขได้
อืม
นะครับ
งั้นคุณผู้ฟังเอาแบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกไม่สบายใจเลยเนาะเรามองแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างที่เขาว่ากันว่าสีคล้ำมากแสดงว่าผ่าน
อืม
สมรภูมิรบมาเยอะเนาะหรือว่าถ้ายื่นออกมามากก็ผ่านมาเยอะเหมือนกัน
หรือบางทีมันก็อาจจะเจ็บเนาะเพราะมันยืดออกมามันเสียดสีกับเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
อ่า ค่ะ เราก็มาปรึกษาคุณหมอเถอะอย่าเก็บไว้เลยเพื่อค่วามสบายใจเนาะอย่างน้อยผู้หญิงอ่ะความสวยอ่ะไม่ว่าจะสวยด้วยใบหน้าหรือสวยตรงไหนมันก็ต้องสวยทั้งหมด
ใช ค่ะ อันเนี้ยเรียกว่าสวยภายในอย่างแท้จ่ริง <chuckles>
ใช ใช่ ไม่ว่าจะที่ลับหรือที่แจ้งก็ต้องสวยนะจ๊ะ
<laughs>
อื
ว้า
อืม
ม
<laughs> ค่ะอ่ะทีนี้ค่ะคุณหมอคะวิธีการในการทำค่ะนอกจากเมื่อกี้พี่ขิมพูดถึงเรื่องเลเซอร์แล้ว
อ่าฮะ
อาจารย์พูดถึงเรื่องการตัดแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะตัดนี่คือการผ่าตัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ก็อย่างนี้ครับหลักๆเลยมันก็มี2ส่วนที่ทำได้คือการใช้เลเซอร์กับการผ่าตัด
อืม
เราก็สามารถเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทำทั้ง2อย่างพร้อมกันหรือแยกกันก็ได้ขึ้นกับความจำเป็นของความต้องการแล้วก็ความเหมาะสมของแต่ละบุคคลตรงนั้น
อือฮึ
นะครับจริงๆตรงนี้เห็นเป็นบริเวณไม่ใหญ่นะครับแต่มีความสำคัญแล้วก็ดูแลร่วมกันด้วยแพทย์หลายแผนกนะครับ
โอ
อ
อ่า
ื
ทั้งศัลยกรรมตกแต่งนะครับทั้งคุณหมอผิวหนังนะครับคุณหมอสูตินรีเวชแล้วก็ยังมีคุณหมอระบบ ทางเดินปัสสาวะด้วย
อ๋อ
อืมอือฮึ
นะครับซึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นเลเซอร์อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะช่วยในเรื่องของ skin texture ใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องของสีผิวนะครับเรื่องของการกำจัดขนถูกไหมครับ นอกจากนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นเลเซอร์ก็ยังสามารถที่จะช่วยด้านในได้ด้วยช่วยให้เกิดความกระชับได้ด้วยนะครับมีเลเซอร์หลายประเภทรวมทั้ง
อื ม
ที่ไม่ใช่เลเซอร์เขาเรียก RF คือ Radio Frequency ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็คือว่ามันก็จะช่วยให้กระชับได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องอาศัยการ ทำต่อเนื่องนะครับเพื่อจะได้คงความกระชับไว้ได้ยาวนาน
อืมอือฮึ
นะครับ ส่วนการผ่าตัดเนี่ยก็แบ่งเป็น2อย่างก็คือผ่าตัดภายนอกกับผ่าตัดภายใน
ค่ะ
ผ่าตัดภายนอกก็คือการ ตกแต่งรูปทรงนะครับในส่วนที่เกินก็สามารถจัดการออกได้ในส่วนที่ขาดก็ยังสามารถเติมเต็มไปได้ด้วยเช่นอย่างเมื่อกี้ที่ว่ามีความหย่อนยานหรือว่าไม่สวยงามแล้วก็สามารถเติมไขมันให้เขาดูอิ่มสวยงามตามที่อยากได้ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนภายในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการกระชับนะครับโพรงข้างในเช่นอาจจะหย่อนด้านหน้าหย่อนด้านหลังหรือทั้งสองส่วนเลยซึ่งอันนี้หลักๆจะเป็นหน้าที่ของหมอสูตินรีเวช
อื
นะครับ
อืมอือฮึ
ม
อีกอันนึงที่บางคนก็เป็นแต่ก็ไม่กล้าบอกเหมือนกัน ปัสสาวะเล็ดครับ กั้นปัสสาวะไม่ได้นะครับบางคนไม่ใช่เกิดจากการคลอดเกิดจากการท้องผูกมายาวนานนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการคลอดนี่แหละนะครับก็สามารถที่จะตกแต่งหรือแก้ไขได้ด้วยคุณหมอทางระบบทางเดินปัสสาวะด้วย
อ๋อ
อ
อืมเรื่อง
นะคืรับ
ม
ปัสสาวะเล็ดอะค่ะตอนแรกเข้าใจว่ามีแต่คนที่อายุมากๆแล้วถึงจะปัสสาวะเล็ดจริงๆไม่ใช่ใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ ไม่ครับบางคนกระบังลมหย่อนจากการคลอดลูกหลายๆครั้งหรือว่ามีภาวะที่จำเป็นต้องมีการเบ่งต่อเนื่องอย่างยาวนานเรื้อรังไอเรื้อรังอะไรแบบเนี้ยบางคนก็เป็นได้เหมือนกัน
อ๋อ ว้ายตายละงั้นโควิดนี่ไอกันเยอะๆนี่
หนูว่า
<laughs> กระทบกระเทือนถึงน้องสาวเลยนะคะคุณ
นี่ หนูจะบอกว่าหนูแชร์ประสบการณ์ที่เป็นมาครบทุกโรคแล้วเนี่ยจริงๆอันเนี้ยหนูเคยเป็นตอนช่วงนั้นนะคะคือเป็น
<laughs> อ่า
ฮะ
ภูมิแพ้แล้วลงคอแล้วไอไอแห้งๆไอ
ฮะ
อืมอืมอืม
ยาวๆแรกๆไม่มีปัญหาพี่ขิมแต่พอไอไปสักพักหนึ่งอะเริ่มเป็นทุกครั้งที่ไออะ
ฮะ
กระติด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 
อ๋อเออเออ
อืม
จนเราคิดว่าเรามีปัญหาหรือเปล่าแล้วเอ้ยตายแล้วเราอายุแค่นี้เองอะไรอย่าง
ฮะ
อืมอืม
เงี้ย 30กว่าๆเรามีปัญหาหรือเปล่าเราไปพบคุณหมอคุณหมออ๋อเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เดี๋ยวหายไอ ก็จะดีขึ้นแต่มันก็จะส่งผลนะในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ระยะยาวครับ
เออจริงอันเนี้ยจริงไม่จำเป็นต้องแบบคลอดลูกเพราะหนูก็ยังไม่เคยแต่งงานยังไม่เคยแบบมีลูกเนาะอันนี้ไม่จำเป็นเลยคือ
อ๋อเออตอนแรกนึกแบบต้องอายุมากอะไรอย่างเงี้ยอืม นะฮะ
ครับ
ด้วยโรคเนี่ยมันทำให้เราเป็นได้พี่
อืม
ฮะ
อืม
ทีนี้ถามคุณหมอค่ะ ถ้าเกิดว่าหนูสนใจ
กำลังจะถามใช่ไหมว่าอ่ะเมื่อกี้เราถามไปแล้วว่าเจ็บไหมใช่ไหมระมนกำลังจะถามใช่ไหมว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องงดมีการบ้านทำการบ้านนานเท่าไหร่คะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ทำไมรู้ ทำไมรู้อะคะ
อา
<laughs> เรื่องสำคัญเงี้ยเรื่อง
<laughs>
อ่ะของขาดไม่ได้
สำคัญ
อ้าวค่ะ โอเคครับ
ค่ะคุณหมอคะหนูต้องงดไปอีกนานแค่ไหนคะ
ก็จริงๆแล้วอย่างนี้ครับหลังผ่าตัดเนี่ยการดูแลเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ การปวดบวมนะครับแล้วก็เรื่องของการรักษาความสะอาดแล้วก็เรื่องของการมีกิจกรรมต่างๆนะฮะแยกเป็นอย่างๆนะครับ
ค่ะ
เรื่อง เอาค่อยๆไล่ไปทีละส่วนนะครับเรื่องการปวดบวมเนี่ยจริงๆอวัยวะเนี่ยก็เป็นอวัยวะที่เซนซิทีฟนะครับแต่ว่าจริงๆขณะผ่าตัดเนี่ยเราหลีกเลี่ยงการกระทบกระเทือนเส้นประสาททั้งหมดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการปวดเนี่ยก็จะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
ยกเว้นนะครับยกเว้นว่ามีปัญหาแทรกซ้อนเช่นว่ามีเลือดคั่งมีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะปวดมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ต้องรีบกลับมาแก้ไขนะฮะทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการปวดน่าสามารถควบคุมได้ด้วยการทานยานะครับคนไข้เนี่ยสามารถลุกเดินได้ทันทีหลังผ่าตัด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนมากก็กลับไปทำงานได้ภายในประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ
อื ม
เรื่องความบวมนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ dependent area นะครับซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีการบวมแล้วก็แนะนำการประคบเย็นนะครับให้มากแล้วก็ให้บ่อยเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินที่ไม่จำเป็นหรือมากเกินไปในช่วงสัปดาห์แรกนะครับเรื่องการทำความสะอาดก็เหมือนกันเนื่องจากว่าตรงนี้มันต้องมีแผลใช่ไหมครับบางคนก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเจ็บมันจะแสบ
ค่ะ ใช่ใช่เวลาเราเข้าห้องน้ำจะแสบหรือเปล่าอย่างนี้
อืมเข้าห้องน้ำยังไงอะไรอย่างงี้
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราก็มีวิธีแนะนำนะครับเราเข้าห้องน้ำได้อาบน้ำได้นะครับแต่ว่า เราจะต้องเคลือบเขาด้วยยาฆ่าเชื้อที่เป็นลักษณะเป็น ointment
อ๋
อืม
นะครับซึ่งพวกนี้ก็จะสามารถเคลือบไว้ทำให้เราไม่ต้องมีความกังวลเรื่องที่จะต้องมีการเข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำนะครับ
อ
ค่ะ
อันสุดท้ายเรื่อง activity
อ่ะค่ะอันนี้สนใจมากตั้งใจฟัง
ทุกคนหูผึ่งเลยนะคะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็จริงๆนะครับก็ห้ามนะครับโดยเฉพาะในช่วง6สัปดาห์แรก
6 สัปดาห์โอ้ยเสียงขอโทษค่ะคุณผู้ฟังคะดิฉันเสียงตกใจมาก6
โอ้
สัปดาห์เลยเหรอคุณหมอ
ใช่ครับเพราะว่าก็ส่วนนี้เวลาเรา มีกิจกรรมเนี่ยมันจะต้องรับบทบาทหนักเนาะ อ๋อเราก็จะต้องให้แผลเนี่ยหายค่อนข้างดีเสียก่อน
อื
ที่จะไป
ม
มี activity ตรงนั้นนะครับ
ไปรับบทบาทต่อไป
อืม <chuckles>
อ๋อ 6 สัปดาห์มีใครเกินกว่านี้ไหมคุณหมอเอาจริง
<laughs>
หมายถึงว่าต้องพักนานกว่า
เกินกว่า 6 สัปดาห์
ๆใช่หมายความว่าแบบไม่ได้จนเกิน6
นี้เหรอ
สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ในบางรายนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องแผลติดเชื้อแผลแยกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะนานกว่านั้นนะครับแต่
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าทำผ่าตัดอย่างเหมาะสมถูกต้องดูแลอย่างดีก็ปัญหาที่เกิดนั้นน้อยมากครับ
อืม
ก็คือสามารถมาหลังจากผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา follow up กับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
นะคะจนแบบเรียบร้อยแหละคุณหมอบอกอ้าวเชิญได้
อืม คุณหมอก็ให้ใบเขียวไฟเขียว
<laughs> คุณหมอจะเป็นคนสแตมป์ให้ สามารถออกกำลังกายได้ค่ะ
อ่า
แพส
ทีนี้หนูถามอีกอันนึงหนูลืมไป หนูจะต้องเตรียมตัวมาทำอะเตรียมตัวยังไง สมมติถ้าหนูเป็นคนทำเลเซอร์อยู่
อามีอะไรห้ามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ถ้าหนูเป็นคนที่ทำเลเซอร์กำจัดขนอยู่หรืออะไรอยู่เงี้ยหนูจะต้องหยุดก่อนกี่เดือน
ฮะฮะ
หรือก่อนมาทำห้ามมีเพศสัมพันธ์ไหมห้ามทำกิจกรรมไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออย่างนี้ครับ การเตรียมตัวจริงๆก็เหมือนการผ่าตัดทั่วไปดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ไม่มีโรคที่เป็นข้อห้ามในการผ่าตัดความดันโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ที่สำคัญเมื่อกี้ที่บอกก็คือบริเวณผ่าตัดเนี่ยจะต้องไม่มีการอักเสบติดเชื้อผื่นคันหรือมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อ
นะคืรับถ้ามีเลเซอร์อะไรมาก่อนเนี่ยก็จริงๆแล้วน่าสัก2หรือ3สัปดาห์ก็ทำได้เลยหลังจาก
ม
ค่ะ
เลเซอร์นะครับ แล้วก็อันถัดๆไปก็คือเรื่องของการที่หลีกเลี่ยงยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดวิตามินอาหารเสริมต่างๆนะครับ อันสุดท้ายก็คือไม่แนะนำให้ทำในช่วงที่ใกล้หรือขณะกำลังมีประจำเดือน นะครับ เพราะว่าเนื่องจากการดูแลหลังผ่าตัดจะได้ไม่ลำบาก
แล้วออกกำลังกายล่ะคะคุณหมอหนูต้องพักก่อนมาผ่าตัดไหมคะ
อ๋อไม่จำเป็นครับไม่มีผลครับ
ก็คือหนูออกกำลังกายเมื่อคืนนี้เช้านี้มาผ่าตัดก็ได้
ได
หนูอยากเก็บไว้ก่อนไง
้ ได้
เก็บสะสมไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวต้อง
ฟิตไว้ก่อนฟิตไว้ก่อน
6 วีคอะใช่ไหมเพราะว่าเก็บสะสมไว้ก่อน
<laughs> ได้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 
เอานะ6 วีคเพื่ออนาคตของน้องคิวคิว
อ่า อาจารย์คะ ผ่าเสร็จแล้วเขาจะอยู่กับหนูตลอดไปใช่ไหมคะ
อ๋อ อันนี้ตอบยากนะครับ
นะ
ตอบยากตอบยาก
ขึ้นอยู่กับการใช้งานหรือว่ายังไงคะอาจารย์
ถูกต้องมันก็ เหมือนกับการใช้งานและการซ่อมบำรุงอะครับ <laughs>
อืมเหมือนขับรถใช่ไหมไป maintenance มาเสร็จแล้วถ้าแบบเวลาเจอลูกระนาดก็ยังหูแบบขับซะเร็วเชียวอะไรอย่างงี้มันก็พังได้อีกอื่
ใช่ อ่า ใช ใช่
ม
ก็คือการดูแลการรักษา
ครับ
เนาะอย่างไม่ใช่ว่าเราทำมาเสร็จแล้วเราก็ไปสมบุกสมบัน
อืม
เนาะเราก็ต้องกลับมาทำอีกแหละนะคะและสุดท้าย
อ่า อ่าใช่ใช่
อืม
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ก็มาปรึกษาคุณหมอเรื่อยๆได้
ได้ครับได้ครับ
เนาะเพราะว่ามันก็มีวิวัฒนาการมีหลายๆอย่างเราไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนี่อย่าง
อืม
ฮะ
น้อยๆก็มาเลเซอร์ให้กระชับอ่ะนะ
ใช่ เออเลเซอร์
อ่า
ใช่ไหมเรามา
นี่ก็ยังเออดู
ใช่ครับ
เลเซอร์ให้กระชับเพราะการกระชับมันช่วยได้นะอย่างที่คุณหมอบอกอ่ะถ้าเกิดเราไม่พูดเรื่องเซ็กเราพูดตรงๆถ้าเราไม่พูดเรื่องเซ็กเรื่องของการปัสสาวะหรือการอะไรก็แล้วแต่
บอกอืม อ่าใช่
อ่าถูกต้องครับ
เนาะแล้วก็เรื่องสี
อ่า
ใช่
เราก็ความพึงพอใจเราอะเวลา
ค่ะ
ถูกต้อง
เราใส่ชุดว่ายน้ำใส่บิกินี่เราถ่ายรูปอะเนาะเราก็แบบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันจะ
อืมอยาก
ใช่ครับ
ได้แบบไม่เป็นรอย
จะสวยนิดนึง
ยิ่งยุคนี้การแต่งตัวนี่เปิดเผยมากขึ้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผู้
ไม่อะไร ใช่ค่ะ
ค่ะ
หญิงก็จะพยายามจะต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลตรงนี้เป็นพิเศษ
ใช่
อืมอือหือโอเค
ค่ะ ทีนี้สุดท้ายค่ะคุณหมอคะคำถามสุดท้ายของหนูแล้วค่ะ ทำไมทุกคนมองหน้าหนูแบบนี้
อยากรู้เลยเรื่องอะไร
น่าจะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น
<laughs> หนูจะถามว่า อะไรเป็นตัวตัดสินว่าเราควรไปผ่าตัดหรืออะไรยังไงที่ไหนดีคุณหมอ
อืมเลือกยัง
อ่ะเพราะตอนนี้เรา
อ๋อ
ไง
มีเยอะแยะมากมายอย่างเมื่อกี้พี่ขิมตอนเข้ารายการเราพูดว่าพี่ขิมพูดว่ามันมีแปะตามห้องน้ำอ่ะห้องน้ำ
ใช่ ใช่เวลาเราเข้า
ครับ
ตามพื้นที่สาธารณะว่ามาทำกับฉันเถอะจ้าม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 าอย่างเงี้ย
ห้องน้ำเนอะเออ
อ
เออ
เราจะดูยังไงคุณหมอว่าเราจะเชื่อได้ไหมว่าเราไปแล้วเราจะไม่ติดเชื้อเพราะว่าน้องเราสำคัญนะพี่ถ้า
า
ใช
น้องเราติดเชื้อ่นี่ชีวิตไม่ได้นะ
ครับครับ
เออ
ก็อย่างนี้ครับก็แนะนำว่าดู2ส่วนนะครับดูแพทย์กับดูสถานที่
ค่ะ
นะครับแพทย์เนี่ยต้องบอกว่าอวัยวะส่วนนี้จริงๆแล้วเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างซับซ้อนต่อเนื่องซ่อนเงื่อนซ้อนกันหลายชั้นมาก
หนูเชื่อค่ะ
นะครับบางทีเนี่ยแพทย์ที่ไม่คุ้นเคยจะไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นแพทย์ที่ทำผ่าตัดตรงนี้ก็จะต้องเป็นแพทย์ที่คุ้นเคยในรายละเอียดของอวัยวะส่วนนี้เป็นอย่างดี
อืม
ค่ะ
อืมฮึ
แล้วยังต้องเป็นแพทย์ที่มีจินตนาการไม่ใช่เรื่องอื่นนะครับ
ค่ะ
จินตนาการในการดีไซน์
อ๋
อ๋
ว่าจะย้ายเนื้อ
อ
อ
หรือตัดเนื้อส่วนไหนแล้วรูปทรงมันจะออกมาเป็นยังไง
โอ้โ
ค่ะ
นะครับซึ่งมันก็จะต้องเป็นแพทย์ที่
ห
มีการศึกษาทางด้านนี้มาโดยตรงโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับซึ่งหลักๆเลยก็จะมีแพทย์อยู่2แผนกหลักๆนะครับก็คือทางสูตินรีแพทย์นะครับแล้วก็แพทย์ศัลยกรรมตกแต่งทำไมแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งถึงสนใจเรื่องนี้เพราะแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งเนี่ย ได้มีการทำศึกษาแล้วก็เรียนรู้การผ่าตัดแปลงเพศด้วย
อ
อ๋
ื
ขนาด
อ
ม
ผู้ชายแปลงให้เป็นผู้หญิงเนี่ยทำยังไงให้สวยให้เหมือน
อ๋อใช
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
่
เข้าใ
ร้านเราก็
ค่ะ
จ
จะพยายามศึกษาว่าของสวยๆงามๆปกติมันเป็นอย่างไร
อื
เราก็จะดีไซน์คิด
อ๋อ
ม
ออกว่าจะตกแต่งยังไงให้มันเป็นอย่างนั้นได้ อ่า
มีความเป็นศิลปินนะคะเนี่ย
ไม่แล้วสุดท้ายเนี่ยคืออยู่ที่ความชำนาญด้วยเนาะ
อือฮึ
อาใช
ว่าเคยทำมาแล้วเราเคยทำแบบนี้มาแล้วเราเห็นมาแล้วแล้วทำมาเขาเรียกว่าอะไร
่ค่ะ อืม
อ่าใช่
ได้จับต้องแหละเนาะได้จับต้องมาแล้วอะไม่ใช่แบบเราไปเจอที่ไหนก็ไม่รู้เราก็ไปเลือกทำเนาะแล้วสุดท้าย
ค่ะ คงจะไม่มีใครอยากจะแบบว่าเป็นน้องคนแรก
<laughs> ใช่
ของท่านใด
เอาเราคิดแบบนี้นะคุณผู้ฟัง เหมือนเราทำจมูกอะเราบอกว่าเราไปทำบางคลินิก
เออ
เราไปทำบางร้านที่เราเห็นจากการโฆษณาว่าดี แต่สุดท้ายเราก็ต้องซ่อม
ใช่
แล้วซ่อมเนี่ยยากกว่าการ
อืม
ถูกต้อง
ทำครั้งแรก เพราะ
ค่ะ
ใช่
ซ่อมอะไรก็แล้วแต่ที่มันซ่อมอะมันไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมเนาะ
เออจริง
ดังนั้นการจะเลือกแล้วอะก็เลือกที่ดีๆหน่อยเถอะ เลือกที่แบบไว้ใจได้เลือก
ใช่
ไว้ใจได้
ที่มีความมั่นใจและที่สำคัญเนี่ยเนาะ
มีความเชี่ยวชาญ
ความสะอาดของสถานที่ที่ทำเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานด้วย
ถูกต้อง
จริงค่ะ
ใช่
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าสนใจอยากพูดคุยกับคุณหมอวีนะคะ
ใช่
สุดหล่อของดิฉันนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะโทรเข้ามา แล้วก็นัดหมายกับคุณหมอได้นะคะ ที่โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์นะคะอาจารย์อยู่ที่แผนกนะคะ
ใช่ครับยินดีครับ
แต่บอกก่อนนะคะคิว
แผนกอะไรคะระมน
แผนกอะไรคะอาจารย์
ศูนย์ศัลยกรรมความงามและผิวพรรณนะครับ
อ๋อสวยได้ทั้งใบหน้าทั้งทั่วร่างรวมทั้งน้องสาวด้วย
เน่ บอกเลยว่าสวยทั้งภายนอกและสวยทั้งภายใน
อ่า
จริงๆอันนี้
สวยตั้งแต่จุดไม่ลับยันจุดที่ลับที่สุด
เอ
ไอ้ยาเยี่ย
ว้า
อ
ม
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ My Girl ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะย้อน My Girl ไปสู่วัย baby นะคะให้ดู cute ๆน่ารักน่ารักเวลาเปิดออกมาแล้วให้ผู้ชายตกใจสะดุ้งเล็กน้อย
น่ารัก
Oh my god นี่นะ
ว้าว
โอเค พี่คิมคะเราสามารถที่จะมาฟังเรื่องราวแบบนี้ได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ พบกับรายการ What the Health นะคะ ได้ทุกวันพุธที่ 2 และ 4 ของเดือนค่ะ ทาง Apple Podcast Podbean SoundCloud Spotify แล้วก็ YouTube ของโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะอย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ กุ้งกริงกุ้งกริงเพราะเวลาที่เรามีเรื่องราวดีๆ
กริ๊งกริ๊ง
แบบนี้จะได้ไม่พลาดกัน เพราะเราไม่ได้สวยแค่ภายนอกและภายใน เราสวยตั้งแต่ที่ไม่ใช่ที่ลับยันที่ลับสุดเลยก็ได้เลยนะคะอ่ะโอเค วันนี้ลากันไปก่อนนะคะรับมนคนสวยและ
ค่ะ ค่ะ คิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอวีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณ
คุณหมอวี
สวัสดี
ค่ะลา
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
กันไปก่อนค่ะคุณผู้ฟัง
ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ะ
ับ
Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์
เมาส์
เมาส์ เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ